ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้แนนก็จะมาทำนายนะคะ ให้กับชาววันศุกร์นะ เป็นการทำนายความรักช่วงระหว่างเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะ โอเคค่ะคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ Energy สลับกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ ช่วย เขาเรียกว่า คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายที่ ไม่ใช่ของคุณคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ตรงนะคะ ก็ดูส่วนตัว ถ้าอยากจะดูส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ @la333 เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ขอดู energy ความรักนะคะ คนมีคู่ ชาววันศุกร์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Three of Stone นะคะ Knight of Mirror นะคะ The Hermit ช่วงนี้เวลานี้นะคะ energy ความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ มั่นคงอยู่กับการแก้ไขปัญหา แล้วก็หาทางออกให้กับความสัมพันธ์อยู่นะว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะต้องใช้สติ กับหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวคุณมากๆเลยนะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ ดูสิมีเสืออยู่ตั้งตัวหนึ่งอะ เหมือนมีปัญหารอบตัวคุณมากๆเลยนะ มันก็เลยมากระทบกับความสัมพันธ์ แต่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก็คุณก็ยังยืนยันมีความมั่นคงนะคะ ว่า จะ มองให้ออกถึงอนาคตนะ คิดหาหนทางแก้ไข โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวนั้นขอดูในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะวันศุกร์ Four of Stone นะคะ The World The Moon นะคะ Four of Mirror Reverse นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ King of Swords Reverse อ่ะ โอเค ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ดูเหมือนกับ เรื่องที่มีปัญหานะคะ ก็จะได้รับคำตอบนะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นไปได้เรื่อยๆอ่ะ มันเป็นไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็ความแตกต่างนะความคิดความต่างของคุณนะ ด้วยความต่างชาติต่างศาสนาแล้วก็ต่างคนต่างมีเรื่องที่จะให้ต้องคิดให้ต้องจัดการนะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันคลุมเครือ มันคลุมเครือมากๆเลยมันมีความคลุมเครืออยู่นะคะชาววันศุกร์ความรักมีความคลุมเครือนะแต่ว่ามันมีก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันคลุมเครืออยู่แล้วก็ อยากจะให้มันแบบ มันชัดเจนมันมั่นคงขึ้นนะมันก็ยังไม่มีการที่จะตัดสินใจชัดเจนมั่นคงนะคะสำหรับคู่ที่คิดว่าจะมีการแต่งงานนะงานแต่งงานแผนแต่งงานนะคะก็อาจจะเลื่อนไปนะ อาจจะเลื่อนไปเพราะว่ายังศึกษาเรียนรู้กันได้ไม่มากพอนะคะแล้วก็ ที่มีแผนจะขอแต่งงาน นั่นแหละ เพราะว่าเหมือนกับว่ายังรู้จักกันไม่มากพอยังแบบต่อให้อยู่ด้วยกันมานานแล้วว่าการใช้ชีวิตคู่กับการที่เป็นแฟนกันนะคะมันค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นแล้วอะ ตัวตนของกันและกันยังไม่ได้ออกมาจริงๆนะสำหรับคนบางคนนะคะ มันก็อาจจะมีแผนการเลื่อนออกไปแล้วก็ในเรื่องของ ความรักนะคะก็จะมี balance กันนะจะมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันคุณให้อะไรเขาไปเขาก็จะให้คุณไปเท่านั้นนะ แล้วก็มันจะมีบาง energy นะคะที่โฟกัสกับการงานการเงินค่อนข้างที่จะเยอะกว่าความรักเนาะชาววันศุกร์นะคะ โอเคค่ะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรในช่วงวันที่1ถึง31ธันวาคมนี้คะที่จะทำให้ความรักเปลี่ยนแปลงไปนะมีปัญหาอะไรคะ King of Spiral นะคะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ Eight of Spiral Reverse นะคะ มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์มันจะมีอิทธิพล ของคนคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นนะความไม่มั่นคงความไม่มั่นใจอ่ะมันจะเกิดจากคนคนนี้แล้วคนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเป็นคนภายในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูก หรือว่าอาจจะเป็นถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีครอบครัวนะคะก็อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงของเขาหรืออาจจะเป็น ถ้าเกิดว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็อาจจะเป็นคนของเขานะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไพ่คำแนะนำกันดีกว่าเนาะให้กับชาววันศุกร์ อะไรที่ฟังแล้วไม่โอเคนะคะ ก็ทิ้งมันไปเนาะ เพราะว่าเราอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โอเคค่ะ อะไรนะคะ ขอไพ่คำแนะนำให้ชาววันศุกร์หน่อยนะ Eight of Stone นะคะ 8 ไม้เนาะ The Elephant นะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะว่า ก็คือการเข้มแข็งนะคะ ให้คุณเข้มแข็งนะ แล้วก็พูดในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็สื่อสารในสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารจริงๆนะ คนวันศุกร์บางคนนะ คืออยากจะแบบ ประนีประนอมให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ว่าไม่ได้สื่อสารในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หันกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จริงๆ ไม่ใช่ว่า ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นคนที่เขาชอบ แต่เราจะต้องเป็นตัวเราในแบบของเราเพื่อที่จะได้รู้ว่าทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาคือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆหรือเปล่า เราคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า การเป็นตัวตนของตัวเองก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ว่าเพราะว่ามันอาจจะทำให้ความรักของคุณไปต่อหรือหยุดได้นะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รู้สึกยังไงคิดยังไงนะคะ แสดงออกไปตามที่ตัวเองรู้สึกแล้วก็ตัวเองคิด ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง เพราะคนที่เขารักคุณจริงๆในแบบที่คุณเป็น คนที่เขารักคุณจริงๆในแบบที่ แบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคุณเป็นยังไงก็ได้เขาก็พร้อมที่จะรักยอมรับทุกข้อดีข้อเสียของคุณอ่ะ เขาจะไม่ไปไหน แต่ถ้าเกิดว่าเขาตกใจนิดนึง มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้จักกับเขามานานในบางความสัมพันธ์ รู้จักมานานแต่ไม่เคยแสดงความเป็นตัวตนของตัวของตัวเองออกมาเลย เนาะ มันก็เลยอาจจะแบบ ที่ผ่านมาเขาอาจจะอดทน คุณอาจจะอดทน มันอาจจะทำให้มีปัญหากันมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันไม่เคยได้รับการแก้ไขจริงๆสักที เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นตัวของตัวเอง แสดงออกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คือสิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ดีที่สุด แล้วถ้าเกิดว่า คุณและเขาอะยังยืนยันเลือกที่จะเลือกกันและกันอยู่อะค่ะ เขาก็จะไม่ไปไหน ความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นไปได้เรื่อยๆ แล้วมันก็จะอยู่ได้นานด้วยเนาะ เพราะความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเองอะค่ะ โดยที่ตัวเราไม่ต้องฝืนตัวเขาไม่ต้องฝืนต่างคนต่างรับกันและกันได้อะ เป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษแล้วก็มีค่าที่สุดแล้วนะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็น energy นะคะที่แนนสามารถรับได้นะ แล้วก็เป็น energy ที่แนนสามารถสื่อสารได้สำหรับใครนะคะ ที่ถ้าแนนพูดอะไรแรงไปแนนก็ต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะว่าแนนอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขนะ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ